สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ร้าน TARADNALIKA จะมารีวิวนาฬิกาจากแบรนด์ SEIKO นะครับ เป็น แนว sport chronograph ระบบโซล่านะครับ จะเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับ สำหรับนาฬิกา เรือนสวยหน้าปัดแพนด้านะครับเรือนนี้นะครับคือนาฬิกา SEIKO รุ่น SSC911P1 นะครับ เป็นนาฬิกา SEIKO ที่ชื่อว่านาฬิกา SEIKO Prospex Speed Timer Solar นะครับ โดยนาฬิกาเรือนนี้ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากนาฬิกาข้อมือจับเวลาเรือนแรกของโลกเลยนะครับ ก็คือนาฬิกา seiko speedtimer Automatic ซึ่งมีความเที่ยงตรงสูงนะครับ แล้วก็มีความล้ำสมัยสุดในยุคนั้นนะครับ ดังนั้นในปีนี้ SEIKO จึงรำลึกถึงความสำเร็จดังกล่าวโดยการผลิตเป็นนาฬิการะบบโครโนกราฟเช่นกันนะครับ แต่นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้นะครับในการผลิตนาฬิกา โครโนกราฟจับเวลาเรือนนี้นะครับ โดยกลไกที่นำมาใช้ก็คือกลไก โซล่านะครับ โดยกลไกนี้นะครับก็สามารถสำรองพลังงานได้ถึง 6 เดือนเลยนะครับนาฬิกาสามารถอยู่ในที่มืดได้สบายๆ 6 เดือนโดยไม่หยุดเลยนะครับ สามารถ เก็บในที่มืดได้ยาวนานมากนะครับ นาฬิกาก็จะมาในรูปแบบของแนวสปอร์ตนะครับ ตัวเรือนก็จะมีการปรับไซส์มาจากรุ่นแรกนิดนึงนะครับ ก็คือตัวเรือนก็จะมาปรับไซส์ก็อยู่ที่ 41.4 มิลลิเมตรนะครับ ความหนาอยู่ที่ 13 มิลลิเมตรนะครับ แบบนี้ ภายในก็จะบรรจุกลไก V192 นะครับ โดยมีระบบจับเวลาได้นานสูงสุดถึง 60 นาทีนะครับ ประสิทธิภาพการกันน้ำก็อยู่ที่ 100 เมตร แสดงวันที่ที่ตำแหน่งช่องระหว่าง 4-5 นาฬิกานะครับ ภาพรวมก็สวยงามดีนะครับ นาฬิกาจะมาคนกับกระจก sapphire กันรอยเท่ๆด้วยนะครับผม ขอบ bezel ของรุ่นนี้เป็นขอบฟิล์มนะครับ พร้อมสเกล tachymeter นะครับ ไว้จับ เวลาความเร็วเฉลี่ยนะครับผม ภาพรวมนาฬิกาก็มีความสวยงามสปอร์ตมากๆเลยนะครับด้านข้างตัวเรือนก็จะมีการเป็นสแตนเลสขัดเงาแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็เป็นปุ่มจับเวลานะครับ Start Stop ปุ่มบนนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตดูนะครับ นี่ปุ่ม Start Stop จะเป็นปุ่มนี้นะครับ หยุดก็กดปุ่มเดิมนะครับ ถ้าจะรีเซ็ตเริ่มต้นการตั้งค่าก็ กดปุ่มล่างนะครับ นาฬิกาก็จะเป็นระบบกันน้ำลึก 100 เมตรนะครับเม็ดมะยมรุ่นนี้ไม่มีเกลียวนะครับ สามารถดึงตั้งเวลาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ขอบเป็น tachymeter จึงไม่สามารถหมุนได้นะครับ เป็นนาฬิกาแนว auto sport นะ ด้านหลังก็เป็นฝาหลังแบบทึบเกลียวนะครับ พร้อมกับโลโก้ Seiko Prospex แล้วก็ Serial Number นะครับ มากับสายสไตล์สปอร์ตนะครับ เป็นสายสเลดแบบหนาๆเลยนะครับ เกรดเดียวกับสายของกลุ่มของ Seiko Prospex กลุ่ม Made in Japan นะครับ สายดีมากๆเลยนี่ครับ ดูบานพับก็รู้นะครับว่าเป็นสายเกรดพรีเมียมนะครับ บานพับหนาๆแบบนี้ ภาพรวมนาฬิกาก็สวยสปอร์ตเท่ดีนะครับ โดยเฉพาะหน้าปัดแนวหน้าปัดแพนด้าแบบนี้นะครับ ขึ้นข้อได้สวยงามน่าใช้มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินลองทาบข้อมือให้ดูนะครับข้อมือแอดมิน 6.5 นะครับ เมื่อทาบนาฬิกาเรือนนี้ที่ไซส์ 41.4 มิลลิเมตรก็เป็นนาฬิกาแนวสปอร์ตเต็มข้อมือดีๆดีมากเลยนะครับ สวยงามมากๆเลย แอดมินให้ดีไซน์ของรุ่นนี้ก็ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ สวยสปอร์ตเท่มากๆ ราคาป้ายของรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ แต่เมื่อหักส่วนลดแล้วก็ถือว่าน่าใช้มากๆเลยนะครับ ไม่แพงนาฬิการุ่นนี้ทำออกมา 3 สีนะครับ โดยอีกสีหนึ่งที่อยากจะรีวิวก็คือสำหรับนาฬิการุ่นต่อไปที่จะนำมารีวิวก็คือนาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินเป๊ปซี่รุ่นนี้นะครับ นาฬิการุ่นนี้ก็จะมีรหัสชื่อรุ่นก็คือ SSC913P1 นะครับ นาฬิกาก็เป็นนาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินซันเรย์นะครับ มีประกายสะท้อนได้เล่นแสงได้ดีนะครับ ขอบมากับขอบสีน้ำเงินแดงขอบเป๊ปซี่นะครับ เป็นขอบสเกลที่สวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนาฬิกาขอบเป๊ปซี่ก็ควรจะมีไว้ในคอลเลกชันนะครับ เพราะว่านาฬิการะบบโซล่าเป็นนาฬิกาที่ถ้าเราใช้อย่างรู้ใจเขานะครับ เป็นนาฬิกาที่ใช้ง่ายมากๆ ไม่จุกจิกนะครับ เพราะว่าเป็นนาฬิกาที่ไม่ต้องมีการเปลี่ยนฐานเลยนะครับ เพราะว่าตัวนาฬิกาเองก็จะชาร์จพลังงาน ด้วยตัวเองเวลาเขาเจอแสงธรรมชาติทั่วไปแสงไฟ ในอาคารบ้านเรือนนี้สามารถชาร์จเป็นพลังงานสะสมได้หมดเลยนะครับ โดย capacity อย่างที่เรียนไปก็คือเขาสามารถอยู่ที่มืดได้นานถึง 6 เดือนนะครับนาฬิกาก็จะเดินตลอดนะครับไม่หยุดง่ายๆนะครับผม วางเมื่อไหร่เขาหยิบออกมาใช้งานเขาก็จะชาร์จพลังงานตัวเองเพิ่มขึ้นไปแล้วก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็สวยงามดีนะครับสำหรับรุ่นนี้ราคารุ่นนี้ก็ราคาป้ายก็ที่เรียนไปค่ะ 30,000 ก็ลดแล้วก็ ราคาถือว่า คุ้มค่ากับคุณภาพของนาฬิกาเรือนนี้นะครับเหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันมากๆนะครับในการระบบโซลาร์ นี่ครับผมขึ้นข้อได้สวยงามจริงๆนะครับน่าใช้มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีสุดท้ายของรุ่นนะครับก็จะเป็น นาฬิกา ไซโก้หน้าปัดสีดำนะครับรุ่นสุดท้ายขอบสีน้ำเงินขอบสีดำแดงนะครับสีนี้บางท่านก็เรียกว่าเป็นขอบโค้กนะครับ รุ่นสีหน้าปัดดำขอบโค้กนี้นะครับก็คือรหัสรุ่นคือ SSC915P1 นะครับรุ่นนี้สำหรับท่านที่ชอบนาฬิกาสไตล์ สีเข้มๆนะครับแต่แฝงไว้ด้วย แนวออกแนวสปอร์ตนิดๆนะครับเรือนนี้ก็ควรจะอยู่ในคอลเลกชันนะครับเพราะว่าสีดำกับสีแดงนี่ก็ถือว่าเป็นสีที่ตัดกัน contrast กันได้ดีมากๆเลยนะครับใส่แล้วก็เข้มทุกสถานการณ์ใส่ได้ทุกชุดนะครับหน้าปัดสีนี้นะครับยังเป็นนาฬิกาแนวสปอร์ตด้วยนะครับใส่ได้ทุกกิจกรรมนะครับผมเดี๋ยวลองขึ้นข้อดู นี่ครับผม เป็นนาฬิกาที่ใส่เต็มข้อแล้วเป็นสปอร์ตเข้มได้ดีมากๆเลยนะครับถือเป็นนาฬิการะบบโครโนกราฟที่มีคุณภาพได้อันดับต้นๆของเครือไซโก้เลยนะครับน่าใช้มากๆสำหรับนาฬิกาก็มาพร้อมกล่องและใบรับประกันครบชุดนะครับประกันศูนย์เมื่อลง e-warranty แล้วก็ได้สูงยาวนานถึง 3 ปีนะครับของการรับประกันนะกล่องกับคู่มือครบชุดประกันศูนย์โดยบริษัทไซโก้ประเทศไทยจำกัดนะครับ สั่งซื้อจากทางร้านได้เพราะทางร้านเป็น dealer โดยตรงนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าทางร้านจะขายของก๊อปของปลอมนะครับหลายท่านกังวลมานะครับ แต่ลูกค้าซื้อที่นี่ก็ประทับใจทุกท่านนะครับเรามีใบรับประกันซึ่งออกจากศูนย์โดยตรงมาให้สำหรับทุกท่านนะครับผม สำหรับทุกเรือนที่สั่งซื้อจากที่นี่นะครับ นี่ครับสนใจสีไหนก็สั่งมาได้ครับที่เบอร์ 0850299992 นะครับหรือทาง LINE ID SITARADNALIKA นะครับหรือจะสั่งผ่านทางแพลตฟอร์ม Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม สำหรับวันนี้ทางร้านก็ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากท่านต้องการติดตามนาฬิการุ่นใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม TARADNALIKA Channel ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ